ต่อไปข้อหกนะคะนักเรียน ปิ่นเสร็จหรือยังข้อที่ห้า ต่อไปข้อหกนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบลบด้วยสองร้อยสี่สิบแปดเท่ากับเท่าไร ห้าร้อยเก้าสิบลบด้วยสองร้อยสี่สิบแปดเท่ากับเท่าไร
ศูนย์ลบแปดไม่ได้ก็ ก็ไปอยากกระจายตัวหน้ามาดิ สิบลบแปดสิบลบแปดเหลือสอง แปดลบสี่แปดลบสี่ก็เหลือสี่ ห้าลบสองก็เหลือสามสามร้อยสี่สิบสอง เออ กอไก่กกอไก่มีสองข้อขอไข่มีสองข้อขอไข่มีสองข้อ คอควายมีสองข้อ
ต่อไปนะคะข้อที่เจ็ด ข้อหกใครยังไม่เสร็จเอ่ย ข้อเจ็ดนะครับ น้ำหวานเสร็จหรือยังข้อหก ข้อเจ็ดนะคะเจ็ดร้อยสิบสี่ลบด้วย สี่ร้อยสามสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ นะคะเจ็ดร้อยสิบสี่ลบด้วยสี่ร้อยสามสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ ว่าไงคะนัทเรียบร้อยไหม ข้อเจ็ดใครยังไม่เรียบร้อย ไปข้อแปดนะคะ อาขายผลไม้ได้เงินสี่ร้อยเก้าสิบบาท ให้เงินหลานไปหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท อาจะเหลือเงินกี่บาทเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร นะคะ อาขายผลไม้ได้เงินสี่ร้อยเก้าสิบบาทให้เงินหลานไปสักหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท อาจะเหลือเงินกี่บาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรกสี่ร้อยเก้าสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขอสี่ร้อยเก้าสิบลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หรือข้อคอหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกด้วยสี่ร้อยเก้าสิบ ต่อไปนะคะข้อเก้า ข้อแปดใครยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปข้อเก้านะคะ พี่ซื้อของเล่นสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ซื้อกระเป๋าหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท พี่จ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ค่ะ ซื้อของเล่นไปสองร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วก็ซื้อกระเป๋าไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกเพราะฉะนั้นพี่จ่ายเงินทั้งหมดไปกี่บาท
ลบหรือบวกวะอดี บวก พี่ซื้อของเล่น สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ซื้อกระเป๋าหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท พี่เงิน เก้าบวกหก เก้าบวกหก เจ็ดสอง เจ็ดสอง
เรียบร้อยไหมคะ ใครยังไม่เสร็จข้อนี้ มีไหม ต่อไปอีกข้อหนึ่งนักเรียน ข้อที่สิบ ข้อนี้ใครยังไม่เสร็จมีเปล่า ข้อที่สิบค่ะ น้องซื้อเสื้อราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาท ซื้อกางเกงราคาสามร้อยห้าสิบบาทน้องจ่ายเงินค่าเสื้อ น้อยกว่ากางเกงกี่บาท อ่า ซื้อเสื้อไปสองร้อยเจ็ดสิบซื้อกางเกงไปสามร้อยห้าสิบบาท ออดี้ น้องจ่ายเงินค่าเสื้อน้อยกว่ากางเกงกี่บาท อ้าวคิดก่อนนะคะลูก เป็นไงครับแปะเสร็จเรียบร้อยไหม ตรวจให้ด้วย ตรวจให้ด้วย แปะ มีใครเสร็จแล้วข้อนี้ อ๋อค่ะ คนที่เสร็จแล้วเปลี่ยนกันตรวจกับเพื่อนนะคะ
ฝาแปะไม่มีวัน
เขียนชื่อผู้ตรวจไว้ก่อน ใครยังไม่เสร็จคิดไปก่อนได้เลยลูก ใครเสร็จแล้วเปลี่ยนกันตรวจ อ้าวข้อนี้ใครยังไม่เสร็จคิดก่อนเลยนะคะลูก เสร็จไหม เฉลยได้หรือยัง ได้แล้วนะคะเฉลยเลยนะ ข้อที่หนึ่งข้อขอไข่
ค่ะหนูไม่มีคนเปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนกับตรงนู้นเลยอยู่แอมแอมแอมอะตรงนั้นน่ะ หนึ่งขอไข่ข้อสอง คอควาย สองคอควายข้อสามขอไข่ ข้อสี่คอควาย ครูเขียนบนกระดาษให้แล้วนะคะลูก ข้อห้ากอไก่ ข้อหก กอไก่ บนกระดานแล้วนะคะเขียนบนกระดานแล้วข้อหกข้อเจ็ด ขอไข่ ข้อแปดขอไข่ นะคะ อ่าให้เงินไปก็ต้องเอานำไปลบ ข้อเก้า อันนี้ก็ คอควาย รวมกันไปบวก ข้อสิบอันนี้ก็ลบ กอไก่ อ้าว วันนี้ เป็นไงคะทำข้อสอบได้หรือเปล่าวันนี้ก็เลยเวลาไป เล็กน้อยนะคะขอให้โชคดีในการสอบทุกคนสวัสดีค่ะ
นักเรียนหมดทำความเคารพ